สบายดีพี่น้องยามเที่ยงเด้อจ้าเบิดสุขุสุคนอันนี้ก็เฮ็ด ผัวข้าพเจ้าไปหาพี่น้องล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สิให้อดน้อยแกงสุกิน เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินน้ำเพิ่นก็มาหามากินอันช่วงเที่ยงนี่เอา
เทน้ำข้าวเบื่อลงเด้อพี่น้องเด้อ น้ำข้าวเบื่อกับยานางแหละเทลงไป นี่ข้าง
ใส่ยะนางแบบอันเฮ็ดเอาจอกพอนะพี่น้องแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อ
แม่น
คนๆเราก็เริ่มมาข้างหม้อสิแกงแล้วพี่น้อง เห็ดเหนียวโอ้ยต้วยช่วงนี้สิกินแต่เห็ดเนี่ยพี่น้อง นี่ผัวไปหาได้หลาย สารพัดเห็ด แกงเห็ดรวม มิตร แม่ครัวเฮาก็ไปเก็บผักอีตู่ผักอีตู่เฮาก็นำ ฝนตกดุหลายมันเลยอยากเปื่อยถิ่มเบิดแล้วพี่น้อง
ใส่แป้งนัวจ้าจ้าบัดนี้ แป้งนัวแล้วก็ปลาแดก ปลาแดกก็มีแต่ตอนใหญ่ๆพี่น้องมีแต่สิเอาน้ำมันนี่ใส่ พวกผักขนาดเลยเนาะ ใส่ผักนางตู่ลงไปบัดนี้พี่น้อง แล้วแกงเห็ด
สบายดีพี่น้อง
สะอ้นแกงเห็ดให้แล้วก็เมื่อแล้ว
บ่กินซ้ำ
สบายดีพี่น้องซื้อห่อส้มให้เพิ่น
ตากระบาบแล้ววะ
ห่อส้ม
เป็นละโงกพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
แกงเห็ดอัน เพิ่นไปหากับมือไปหาเองเพิ่น
เฮ็ดหลายพี่น้องนะ ไปหาหลายคน
ไป หาอีกก็สิได้อีกแม่นบ่เฮ้ย
มันแดด ก็สิได้อยู่ แซ่บ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง เด็กๆน้อยเขากินเบิดแล้ว เขาบ่กินดอกแนวนี้นะ เขากินขนมปอกขนมปัง
บ่แม่นของเด็กน้อยพี่น้อง
ไข่ดอกไข่ดาวไปแล้ว
แซ่บ
แกงก็ได้ครึ่งหม้อพู้นใด หักจงให้เช้าโอน้อยนำเพิ่นสิมากินนำหลังเพิ่นยังไปอาบน้ำ ไปหาก็ยังพอได้มาสู่เมียกินแนวนี้เด้อ
ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดออก คันบ่ออกไปหาเบิด
ก็บ่ได้ซื้อ
เบิดโคกก็บ่ได้ คือเราไปตอนบ่าวแปนตานุกข่อยเจ้าเนาะ สี่ตาพี่น้องบ่แม่น แปดตาผมยังบ่ได้ <laughs> ไปสองตาหนึ่ง
คันฮอดยามมันออกเนาะ
แม่นล่ะ
แต่ว่าเฮาหม้องเฮามาอยู่นี่ ถือว่าอุดมสมบูรณ์จะได้เฮ็ดก็มี จิหล่อก็มีขุด
อืม
ปูกับแป้งก็ลงไปขุดอยู่พอได้กินอยู่
บ้านกันหน้าอยู่ผัดป่าไกลพี่น้องเอ้ย ป่าเห็ดส่วนหลาย
ข้อยอยากกินหนูหั้นแหล้วบ่มี
อืม หน้านี่เลยหนู
ยามเกี่ยวข้าวพู้นแหล้วหนูหลาย ทำสิกิน
บ่ค่อยมีดอกแถวป่า
อยู่ตลาด
ส่วนหลาย
<laughs>
อยู่ป่าเขาอยู่แถว กอมันป่ามัน ก็หนูมันกินหัวมันเด้ หลาย
ผมจะอยู่นี่เนาะ
อืม
เดี๋ยวกอใหญ่ขึ้นก็ห่มหลายขึ้นจ้ะ
แม่นล่ะ
ตกแรงเพื่อจึงสิสะสางหญ้า น่ะพ้นยังเห็ดยังบ่ได้พี่น้อง แต่ก็ขึ้นเด้อก็ขึ้น
อืม
ตกแรงพุ่นแหละท้องแวบพุ่นแหละ เอาออกเบิดน้ำมือหก
พอดี พอดีท้องเจ้าก็แวบอยู่เนาะ
ปลูกผัก ไปกิน
เหมือนแบบมาขี่หลังแล้วบัดอยู่ไปอยู่หาท้อง
ขี่หลังเจ้านั่นแหละ
<laughs> ขี่หลังแล้วก็เสียหญ้าไปพร้อมเนาะพี่น้อง
เห็นว่าก็ได้เจ้าก็เอาเลย
เอาแม่นลูก
ช่วงหน้าแล้งผักก็ถูกๆเลยล่ะ
อืม แม่น
ถือกันนั่นนี่ค่ะมันเบิดแล้ว ยากไปซื้อมันไกล ปลูกยังพอได้เก็บ ผักบัวเราก็บ่ขึ้นนะเถื่อ
กำลังเขียวขึ้นมาเลย โอ้ยมันก็เผื่อมันสิเป็นเนาะมันสิปลูกแล้วเป็นแล้วพี่น้อง
เป็นฝนตกใส่หลายโพด เป็นซ่าได้
แม่นบ่
มันต้องมีแดดแน่ เป็นนำเจ้าแต่บ่ตัดหัวมัน
สิเป็นอยู่ แล้วก็โดดๆเนาะ
ตัดหัวมันก็งอกง่าย งอกไว ผักหอม
ดอกกินเข้าไปคือจะแม่นเห็ดขม ขม
มีเห็ดขมนำเด้อแกงใส่สองสามดอกน่ะ ของสาวอ้วนน้อยเก็บมา
เดี๋ยวจะมาหาคุจิดอกพี่น้อง
สองสามมื้อเพื่อออกไป
ขุดแล้วมาทอด แกงใส่หน่อไม้หน่อไหล ไข่เห็ดระโงกบ่ได้
จักแล้วเอากินเบิ่งอ่ะ
กลาง แม่นแล้วเนาะเฮ้ย เนาะ
กินโลด
เห็ดระโงกเหลืองออกเป็นหมู่นะ เห็ดระโงกขาวออกบ่เป็นหมู่
เป็นดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียว เห็ดระโงกเหลืองเห็นแล้วเป็นจุ่มสองสาม
ข้อยอยากไปนำข้อยไปบ่ได้ ปีหน้าพู้นแหละ เก่านะเนาะยากลูกอีกบัด
<laughs> ยังมีดอกคนหอย
ไปสิมาเอาให้เฮ้ยอยู่สองคน
ก็แล้วคันลูกเอาคู่อะ บ่แอบแม่คือสิดี ถ้าเจอคนแอบคักๆนะโอ้ตายแล้วพี่น้อง ปะบ่ได้ละ
ป้านำไผก็บ่ได้
ลุงนี่อยู่ไสก็อยู่แม่นบ่
โอ้ ไว้นำไผก็อยู่
สบายดอกกับน้องลุง
นางลุง
แต่จะคนแอบนะโว้ย
คนหูมาแต่ใดแล้ว หากตอนยังน้อยปล่อยให้นั่งซะก็นั่งหั่น
ลูกผู้หญิง
บ่ค่อยได้อันนั้น บ่เกี่ยวกันผู้เป้เห็นเด้ซัน
อ้อ
อ้าว
แม่นบ่เนาะ
หั่น เป็นนำคนเป็นนำเด็กน้อย น้องลุงเพิ่นฮู้มาแต่ใด แม่บอกยืนอยู่หันก็ยืนอยู่หันล่ะ ไปมาล่ะ นั่งลกหญ้าลิ้นอยู่หันล่ะ บริคารไปจับดึงอันนั้นดึงอันนี้เข้าปากเลย บ่เป็นอีก กินข้าวแต่เหือจนเที่ยง ตอนเช้าก็ห้องไปแล้วล่ะวะ
ตามหาคอย กับข้าวกำเจ้าละยังข้าวเป็นยังก็ มา มากินด้วย ข้าวเมา
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อเพียงเด้อขอบคุณสุขุสุขคนเขามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง